ทักทายทุกคนก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัว
ก็สวัสดีครับผมกิตนะครับ มาจาก Lovesick สองพันยี่สิบสี่ ครับ รับบทเป็นเอิ้นใน Lovesick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมพบนะครับ รับบทเป็นพีทใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่
อ่าพูดถึงอีเวนต์วันนี้หน่อยเรา Lovesick กับ Component เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้มี fansign ด้วยเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็น fansign ครั้งแรกของพวกเราครับ ได้มีโอกาสก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งว่าได้มีโอกาสที่แบบได้มาพูดคุยกับแฟนคลับเล็กน้อยอะไรพวกนี้ทำให้แบบเราก็ได้ทำความรู้จักแฟนคลับมากขึ้น หรือได้ร่วมกิจกรรมอะไรแปลกใหม่มากขึ้นมานี้ครับ
ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทั้งคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว แล้วก็คนที่แบบเพิ่งมาใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างครั้งแรก ก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างอะไรบ้าง
งานคู่ครั้งแรกด้วยไหมงานคู่ครั้งแรก
ใช่ครับ ทั้งงานคู่ครั้งแรก ทั้งแฟน fansign ครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้แบบว่ามี fansign แล้วมีพูดคุยด้วยโดนจีบบ้างไหมกันบ้างไหมมีมุกเขามีมุกมาจีบเราบ้างไหม
อ๋อ ก็ก็แฟนคลับหลายคนก็เตรียมเตรียมถือว่าเตรียมบท เตรียมบทสนทนาที่แบบแปลกใหม่มาอะไรอย่างนี้ก็มีหยอดหยอดกันบ้างก็ถือว่าเฮฮากันไปฮะ
เป็นยังไงโดนหยอดเขินไหมเขิน
นิ่งพอฮะ
อ่าของเรา
จีบกลับครับ
จีบกลับ
ใช่ เราไม่สามารถ
อ่า
แพรวพราว
เขินคนเดียวได้
ไป
สู้สู้ใช่ป่ะเรา
ไปแพรวพราวซะแล้ว
อ่าอ่าพูดถึงอ่าคอลเลคชันนี้ของ Component หน่อยอ่าวันนี้เราสองคน
อ๋อก็เป็นคอลเลคชันของ Component นะครับที่ X กับ Lovesick สองจุดสี่
จะเป็นลาย
ที่เราใส่มาก็จะเป็นตัวสีแดงกับตัวสีน้ำเงิน แต่ก็จะมีอีกสองลายก็จะเป็นตัวสีเทากับตัวสีขาวน้ำเงินเหมือนกันแต่อาจจะแบบเป็นลายคนละแบบใช่ครับ
แล้วเราชอบไหมลุคแบบนี้
ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่เราได้ match ออกมาก็ถือว่าแบบถูกใจเลยครับ
ก็เรียกว่าใส่มาเดินสยามสบายมาก
ใช่ก็ถือว่าเป็นลุคทั่วไปที่วัยรุ่นสมัยนี้เหมือนแบบเรียกว่าเข้ากับลุคสมัยนี้มานี้ครับ
แต่ละตัวก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันครับ มีทั้งแบบชมรมดนตรี ชมรมเด็กเรียนอะไรพวกนี้ครับ ก็มีหลายสีเลยสีแดง
อ๋อก็คือเขาทำเป็นแบบแบบแต่ละชมรมด้วย
อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นดนตรี
อ่าใช่
เป็นคนฟัง
ทำไมเราต้องใส่ ชมรมดนตรีอ่ะ
เขาให้มาตัวนี้มา <laughs> ไม่ใช่เราเป็นตัวแทนเหมือนคืออาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนจากชมรมดนตรีมาวันนี้
เป็นตัวแทนเพื่อนตัวแทนเพื่อน
แต่ในเรื่องไม่ใช่นะในเรื่องในเรื่องเป็นประธานเชียร์
อ่ะแล้วของผมล่ะคะของผมเป็นยังไง
ผม
ของผมก็ เป็นดีไซน์สีแดง
Love Sick เลย
ใช่
เลิฟเลิฟมาเลยวันนี้
เหมาะเลย
เป็นไงชอบไหม
ชอบชอบ
ของเราอ่ะเราชอบไหมที่เขาแต่งตัวแบบ
ก็ถือว่าเป็นลุคที่ match ออกมาสวยงามฮะก็ต้องชอบเป็นธรรมดา
อางั้นฝากอยากให้แฟนๆเนาะมา ช้อปปิ้งกันได้
อ่าก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ คอม คอมเมนต์เอ้ย Component ก็ฝากทุกคนนะครับ Component X Love Sick นะครับ ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ๆที่ทาง Love Sick เนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมจอยกับ Component ก็สามารถมาแวะดูหรือสอหาก็ได้นะครับผม
ถือว่าของมันต้องมี
อ่าที่ใส่เหมือนพวกเราด้วย
ใช
ใช่
่
ก็รอดูทุกคนใส่เสื้อคู่กับพวกเราอยู่นะครับ
ถือว่าแรงระดับหนึ่งเพราะ เขาเรียกอะไรสต็อกแรกก็หมดไปอย่างรวดเร็วอืม
อ่าโซเอาเลยอันนี้ก็คือเตรียมโซเอาล็อตต่อไป
ก็ก็ต้องก็ต้องแล้วนะครับ ก็เออก็ต้องรีบมากดกันแล้ววันนี้
อ่าโอเคอ่ะซีรีส์ของเราวันนี้ อี พี สี่
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้จะได้เจออะไรบ้าง
อ่าเนื่องจากเป็น อี พี สิบ ผมมีโอกาสได้ไป reaction เล็กๆน้อยๆมา ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่
เอาเราดูแล้วเราดูแล้ว
ผมไป reaction มาก่อน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่บอกเลยว่าหวานแหวว
เออใครหวานอ่ะใครหวาน
<laughs> คู่หลัก อีไม่ใช่แค่คู่หลักเลยแบบผมว่าสองสามสี่คู่ที่แบบเว้ยทุกคน
เอาเริ่มหวานแล้วให้ซิกแล้วให้ Lovesick แล้ว
ถ้าในตอนนี้อาจจะเริ่มหวานแต่ อี พี หน้าๆไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหม แต่ถ้า อี พี สิบเนี่ยผมว่าหวานแน่นอนนะ ทุกคนกับจิกหมอนแน่หมอนเป็นรูเลย
อ๋อวันนี้ก็คือเตรียมหมอนเลย
ต้องเตรียมหมอนใหม่ครับ
เออ พี่บอกเราเป็นยังไง
อุ้ยของผมยังไม่ได้ดูมาครับก็อาจจะต้องฝากคิด ดูแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็รอเจอกันฮะใช่ดูพร้อมกัน
พร้อมกัน ให้แฟนๆปั่นเทรนด้วย
ใช่ครับ ก็อย่าลืมไปแบบไปปั่นเทรนแฮชแท็กต่างๆของ
อ่ะแล้วเอิ้นพีทเป็นยังไงบ้างคู่เราเอิ้นพีท
เอิร์นพีทก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งก็ น่าติดตามครับ ก็รอดูว่า อีพีสิบ
ใจอ่อนหรือยังใจอ่อนหรือยังหลังจากที่เขาจะของแค่โขกใจอ่อนหรือยัง
ต้องติดตามดีกว่า ไม่แน่ใจวิถ้ามัน spoil มันก็ไม่หนุกดิถูกไหมฮะเออ
อ่าต้องมาลุ้นอีกเหรอว่าใจอ่อนหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
ใช่
คู่นี้ก็ติดตามกันยาว
มีโอกาสไหมเรามีโอกาส เราจะมีโอกาสไหม
ไม่แน่ เอ้ย ไม่รู้ เออ
แต่ว่าคู่เราก็คือจะได้เห็นใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับ ถือว่าเป็นคู่ที่มีโอกาสใกล้ชิดมากขึ้น เนื่องจากเอิ้นก็ เอื้อนนิดหน่อย
อ่า
ก็ต้องหาคนดามใจหรือเปล่า ไม่แน่ เอ้ย
อกหักมาแล้วไง
หรือเปล่าครับ ก็ต้องรอดูดีกว่า ใช่ไหมฮะ
เราพร้อมนะเราพร้อมปลอบใจป่ะ เราพร้อมปลอบใจป่ะ
ๆแน่นอนครับว่าคนที่เราใกล้ชิดเขาแบบกำลังเศร้าอยู่
โอกาสนี้เลย
ใช่เราก็ต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อเขา
เป็นเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดา
เออเพื่อนเหรอเพื่อนใช่ไหม
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่
ใช่
อ่ะก็คือห้ามพลาด ค่ะของเราเหลืออีกกี่ อี พี นะคะ
ถ้า อี พี สิบ ออนไปก็เหลือแค่ ห้า อี พี แล้วครับ
อ่า
อาจจะแบบจบ episode ครบ สิบห้า ตอนก็ประมาณช่วงธันวาประมาณนี้ครับ
พอดีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ก็ ใช่ฮะ
ปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ก็วันที่ สิบเก้า นี้จะเป็น ไม่ใช่ปล่อยเพลงหรอกจะเป็นปล่อย Official เอ็ม วี ของเพลงรักษาใช่ครับผม ก็ตอนนี้ก็อาจจะมี เอ็ม วี ทั้ง สี่ เพลงที่ทางค่าย เจนไฟวันเนี่ยก็ได้ทำกันมา
แต่ได้ข่าวว่ามีเพลงหนึ่งเราเล่นด้วยกันด้วย
ใช่ก็จะเป็นเพลงของผมเองเพลงมุมไกลๆใช่ฮะ
เป็นไงบ้างคะ แอบ spoil หน่อยดิเล่าให้ฟังเป็นยังไงให้แฟนๆรอติดตามอะไร
ใน อ่า spoil ก็หลายคนอาจจะเป็น feel แบบ ในเรื่อง feel เหมือนนักสืบไปสืบหาอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้ครับเกี่ยวกับ เรื่องของการคบของคู่ใดคู่หนึ่งอะไรประมาณนี้
แต่ว่าเราเล่นด้วยกันเลยเป็นแบบว่าเป็นคู่หลัก
ใช่ครับเป็นแบบเหมือนเป็นคู่หูนักสืบกันในเรื่องใช่ครับ
เพลงมากี่โมง
เพลง
เอ็ม วี เอ็ม วี
เพลงมาแล้ว เอ็ม วี แต่ เอ็ม วี น่าจะช่วงช่วงธันวาประมาณนี้อะ
อ๋อแต่วันที่สิบเก้านี่ยังไม่ได้แค่รักษา
ใช่วันสิบเก้านี้แบบทุกคนจะได้มีโอกาสไปรวมตัวกันดูเพลงรักษา
เดี๋ยวจะค่อยๆมีการทยอยปล่อยก็ต้องรอติดตาม
ก็น่าจะเป็นเริ่มจากรักษา ขอแค่เป็นครับแล้วก็จีบอยู่จีบอยู่รู้ยังแล้วก็เป็นมุมไกลๆ
อ๋อก็คือทยอย
ใช่ครับ
ของเราคู่สุดท้ายก็ต้องรอลุ้นกันไป
แสดงว่าแฟนๆที่เชียร์เอิร์ธพีก็เป็นโอกาสที่จะได้เจองานคู่เราสองคนไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ครับก็มีเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มทยอย ดำเนินเนื้อเรื่องอ่าประมาณนี้ดีกว่า
อ่าแล้วแฟนๆลุ้นเรื่องนี้ก็คือเจอได้
ใช่ครับ ไป
อ่ะได้ข่าวว่าเราคืออะไรนะ ดาราภาคใต้ โอ้โหพอตรงนี้ออกไปนี่คือยอดยอดฟอลไอจีเราพุ่งไม่ธรรมดานะ
ก็ก็มีความ mass นิดหน่อยฮะเนื่องจาก <laughs> ลงดาราภาคใต้ไป
เออได้จากอะไรเขาว่าเขามาดูอะไรเราเขามาฟอลอะไรเรา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ลงไปก็ไม่มีสาระอะไรเต้นเรื่อยเปื่อยแต่คนก็มาดูกัน
ก็ชอบ
ใช่
แล้วพี่พบเป็นไงบ้างเราเห็นเขาเต้นยัง
ล่าสุดผมขึ้นลิฟต์ฮะ
แต่ว่าแบบว่า
ที่มหาลัย ขึ้นลิฟต์นั่งยืนยืนอยู่ดี มีคนร้องเพลง ดาราภาคใต้
เขาเพราะเขาเขาเห็นเราหรือว่า
น่าจะเห็นกิจฮะใช่แล้วก็เหมือนมา
ไม่เพลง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 เขาดังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยจะได้ยิน
แล้วเขาก็เลยร้องไปให้เราเหรอเขาร้องให้เราหรือว่าเขาร้องแซว
ผมผมว่าน่าจะไม่ได้แซวฮะ
อาจจะร้องลอยๆวันนี้แบบเพลงแบบเฮ้ยขึ้นหัวมา
ใช่ กิจอาจจะ ไวรัลไวรัลแล้วทีนี้คนติดเลย
ชวนให้แฟนๆแบบติดตาม Love Sick ของเราแล้วก็เพลงต่างๆว่าโอ้โหมันยังไงหลายเพลงมาก
ใช่ครับก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับก็มาติดตามตอนนี้ซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ก็ เรียกว่าแบบฉายกันไปเกินครึ่งครึ่งเรื่องกันแล้วอ่าตอนนี้ก็ถึง อี พี สิบแล้วนะครับก็อีกห้าตอนวันนี้ก็ อี พี สิบแล้วก็อีกประมาณ ห้าหก ตอนก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรื่องกำลังเข้มข้นหวานแหววเลยว่าจะดูกันว่า ถ้ามีความหวานแล้วจะมีความขมปนมาไหมก็ต้องไปรอติดตามกันบอกเลยว่าในเรื่องนี้เข้มข้นแน่นอนครับแล้วก็ฝากตอนนี้เพลงของทางซีรีส์นะครับก็ทั้งสี่เพลงทั้งรักศาสตร์มุมไกลๆขอแค่เป็นและจีบอยู่รู้ยังนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการทยอยปล่อย เอ็ม วี มาแล้วนะครับสิบเก้านี้ก็อย่าลืมติดตาม เอ็ม วี รักศาสตร์นะครับผม
พบลองแบบว่าให้แฟนๆลุ้น ลุ้นพีคหน่อยไหมให้เอิ้นใจอ่อนลองอ้อนๆแฟนๆให้แบบ ว่ามาเชียร์หน่อยไหม
ก็ พี่ๆทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ ตัวละครพีนด้วยนะครับน้องสู้สุดตัวอยู่ ไม่รู้ใจอ่อนหรือยัง
โอเคโอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ